โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก วี พี เค โอ เอ็น ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตีสองตรงฟุตบอลหญิงโอลิมปิกนัดที่สองในกลุ่ม บี นะครับไปดูสหรัฐอเมริกาครับแชมป์สี่สมัยเจอกับเยอรมันทีมฟอร์มแรงนะครับสหรัฐนัดแรกถล่มแซมเบียมา สามศูนย์ ครับเอมมาเฮสกุนซือก็มีผู้เล่นแกนหลักอย่างลาเซโฮเรนนะครับกัปตันทีมจากลียงครับมีโรสลาเวลนะครับตรงกลางเนี่ยโซเฟียสมิธจากพอร์ตแลนด์ทรินิตี้โรดแมนจากวอชิงตันนะครับแล้วก็กองหน้าเป็นมอลลารี่สวานสันหัวหอกจากชิคาโกที่นัดแรกยิงสองประตูใส่แซมเบียมาแล้วนะครับเจอกับเยอรมันครับนัดแรกก็ฟอร์มดีมากๆนะครับถล่มออสเตรเลียมา สามศูนย์ ครับฮอปฮารูเบชกุนซือก็มีผู้เล่นแกนหลักอย่างมารีนาเฮกริง เจเคพุดดิ้งนะครับยูเลบรันแล้วก็รวมถึงเลสซานดาป๊อปนี่แนวรุกจากวอฟบวกแล้วก็กองหน้าตัวเก่งเป็นเลชันเลอร์นะครับหัวหอกจากบาเยิร์นเจอผลล่าสุดคือการอุ่นเครื่องเมื่อสองปีก่อนสหรัฐชนะ สองหนึ่ง ก่อนเกมเขามองสหรัฐเป็นต่อนะครับเอาง่ายๆชนะมาด้วยกันทั้งคู่ใครชนะนัดนี้เข้ารอบเลยครับเพียงแต่ว่าสหรัฐเนี่ยพี่เจตมองว่าเป็นช่วงผลัดใบเหมือนกันนะครับคือเป็นอดีตแชมป์สี่สมัยก็จริงแต่มาหนนี้ไม่ถึงกับเป็นทีมเต็งนักในขณะที่เยอรมันโอ้ฟอร์มดุดันจริงๆถล่มทีมที่มีลุ้นแชมป์อย่างออสเตรเลียมาแบบขาดลอยด้วยครับเกมแบบนี้พี่เจตมองว่าวัดสองมุมซื้อใจไปที่เยอรมันดีกว่าครับมีโอกาสจะไม่แพ้ไปอย่างน้อยในคืนวันนี้นะครับให้เชียร์ทีมชาติเยอรมันฟุตบอลหญิงครับในโอลิมปิกเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย